ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีเมษนะฮะคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวอังคารของคุณนั้นก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยอย่ากันนั้นเลยดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนความรักก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับเป็นตำแหน่งที่มั่นคง นะสำหรับชาวเมษนะนะครับแล้วก็อย่ากันนั้นเลย ดาวอาทิตย์และดาวพุธดาวอาทิตย์และดาวพุธก็ไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้า ได้เกษตราธิบดีและราชาโชคนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ได้รับความสำเร็จ จากงานที่ทำเพราะดาวเสาร์ยังคงอยู่ในภพลอยกลางฟ้าได้เกษตราธิบดีแล้วก็ได้ องค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ด้วยนะครับจึงทำให้งานมีความสำเร็จอย่างดี มีความโชคดีในงาน แล้วก็อาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่คิดจะทำ หรือสิ่งที่คิดจะลงทุน ก็จะได้รับ นะครับจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยอิทธิพลและคุณภาพของดาวนั้นๆส่วนดาวศุกร์ที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นนำไปแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยเจ้าเรือนคู่ครองด้วยก็มีตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีการเงินการทองของชาวเมษจะขยับดีขึ้นอย่างมากรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องเก็บเงินอย่างไร รู้แล้วว่าอะไรที่ตัวเองควรจะต้องใช้จ่ายหรืออะไรที่เราไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายจะเป็นช่วงที่คุณวางแผนในเรื่องของการเงินอย่างแล้วก็มีโอกาสนะ ที่จะได้รับความสำเร็จ กับงานหรืออะไรก็ตามที่ยังที่จะต้องทำหรือว่าทำยังต่างถิ่นแดนไกลจะได้รับความสำเร็จดีเหตุผลเพราะว่ามีดาวเกตดาวพระเกตไปโยกหลังชาวลัคนาราศีเมษนะครับส่วนในเรื่องความรักนั้นอย่างที่ซินแสหมิงได้บอกไปแล้วว่า ดาวศุกร์นั้นเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินกดุมภะและดาวเจ้าเรือนความรักก็คือปัตตนิ โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็ไปโยกกับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศแปลความหมายให้ชัดๆสำหรับชาวเมษว่า คนโสดนะครับนะคนโสดนะ หรือคนที่กำลัง คุยคุยหรือคบคบอะไรกับใครอยู่โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปได้ดีอย่างยิ่ง เพราะดาวศุกร์เดินได้กำลังอย่างมาก แล้วก็ไม่ใช่เดินได้กำลังเปล่าๆไปโยกกับดาวพฤหัสด้วยซึ่งก็จะหมายถึงมีโอกาสได้คบหากับคนที่ดีตามคุณสมบัติของดาวศุกร์และดาวพฤหัสแบบเป๊ะๆตรงนี้เลยนะครับนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษความรักก็ทำให้คุณเบิกบานแช่มชื่นหัวใจ เพราะว่าตำแหน่งภพที่สองก็เหมือนกับเราเปิดประตูบ้านไปแล้วเราเจออะไรล่ะเจอดาวศุกร์ใช่ไหมเจอดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนความรักหมายถึงคนที่เข้ามาคบหากับเรานำโชคดีมาให้เราอย่างแปลกประหลาดที่สุด นั่นก็คืออิทธิพลของดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีเมษที่โคจรอยู่ในเรือนการเงินนะครับส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนั้นคู่จะนำโชคดีในเรื่องการเงินการทองมาให้แต่ความโดยรวมทั้งหมดแล้วก็ถือว่าดวงความรักของชาวเมษนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสที่ความรักจะขยับไปได้ในทิศทางที่ดีแต่สิ่งที่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคืออิทธิพลของดาวราหูที่ทับลัคนาอยู่นั้น ดาวอังคารที่ทับลัคนาอยู่นั้นแรงมากนะครับ นั่นหมายความว่าคุณได้พบปะเจอเจอใครในช่วงจังหวะตรงนี้หรือไม่ว่าจะเดินเข้ามาแล้วหรืออย่างไรก็ตามความสัมพันธ์จะคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วต่างฝ่ายต่างพึงพอใจซึ่งกันและกันแล้วก็จะนำโชคดีมาให้อ่ะเพราะว่าดาวศุกร์มันไปได้กเกษตราธิบดีอ่านะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี